ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มิเชล อีมอนส์จาก BBC Sport รายงานว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์พิสูจน์ให้เห็นถึงความแตกต่างด้วย 2 ประตูในเกมช่วยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธ 2-0 ที่กำลังอยู่ในความมั่นใจ และกำลังฟอร์มดีอย่างต่อเนื่อง และเป็นอีกหนึ่งเกมที่เขาคือตัวตัดสินเกมอีกครั้งเมื่อต้นสัปดาห์นี้ อาร์เนอร์กล่าวต่อหน้าสื่อมวลชนว่าเขาต้องการอยากที่จะให้ซาลาห์ขยายสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปและได้พูดคุยกับเฟอร์กิล ฟาน ไดค์และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขาด้วยเช่นกัน ลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอ 150 ล้านปอนด์จากอัลอิติฮัดสโมสรชั้นนำในศึกซาอุดิโปรลีกสำหรับการขอซื้อซาลาห์ในเดือนกันยายนปี 2023 แต่สัญญาของซาลาห์กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ ความกลัวยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่าเขาอาจจะย้ายออกไปแบบไร้ค่าตัวเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ แน่นอนว่าเรารู้ดีว่าทุกทีมต้องการตัวของเขารวมถึงเราด้วยเช่นกัน เราต้องการให้เขาขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไป แน่นอนนั่นชัดเจนที่สุดแล้ว และผมหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้น อาร์เนอร์กล่าวเอาไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา และในเกมล่าสุดกับบอร์นมัธก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่นักเตะทีมชาติอียิปต์วัย 32 ปี แสดงให้เห็นแล้วว่าลิเวอร์พูลต้องการเขามากแค่ไหน โดยยิงประตูที่ 2 อันยอดเยี่ยมได้สำเร็จ และปิดฉากเกมกับบอร์นมัธที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในแมตช์นี้ในที่สุด การเฉลิมฉลองอย่างสนุกสนานในตอนท้ายเกมเน้นย้ำให้เห็นว่าชัยชนะครั้งนี้มีความสำคัญต่อหงส์แดงมากแค่ไหน ขณะที่พวกเขากำลังก้าวเข้าใกล้กับตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 20 เข้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเช่นกัน เล่นได้ขนาดนี้แล้วเป็นตัวตัดสินเกมได้แบบนี้แล้ว ซาร่าเรียกร้องอะไรก็ต้องให้เขาแล้ว สโมสรจะต้องมีผู้เล่นแบบนี้ในทีมต่อไป เขาเป็นมากกว่านักเตะ เพราะเขาคือตำนานที่ยังคงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้อยู่นะครับ เชลสควายจากลิเวอร์พูลเอโครายงานว่าเคอร์ติส โจนเชื่อว่าเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่จะสามารถเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้กับลิเวอร์พูลได้เช่นกัน ถ้าผมลงสนามหรือไม่ได้ลงสนามผมอยากจะสร้างผลกระทบให้กับเกมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมต้องการยิงประตูให้ได้มากขึ้น ผมต้องการแอสซิสต์ให้ได้มากขึ้น ผมต้องการช่วยทีมให้มากขึ้น และนั่นคือสิ่งที่ผมตั้งเป้าหมายเอาไว้ในฤดูกาลนี้ ผมไม่อยากเป็นแค่เด็กดาวรุ่งที่อยู่ที่นี่เพราะผมเป็นส่วนหนึ่งของทีมและต้องการลงเล่นจนจบเกม มันแสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจที่ผมได้รับ บาดเจ็บเล็กน้อยที่ NMCL ตอนนี้ผมกลับมาแล้วหลังจากพักไป 10 วัน และผมกลับมาและสร้างผลกระทบให้กับเกมได้ในทันทีกับบอร์นมัธนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามทำและจะพยายามทำมันต่อไป โจนเองก็ต้องการพัฒนาให้มากกว่านี้ยกระดับตัวเองให้มากกว่านี้เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือทีมได้มากขึ้นแม้ตอนนี้จะเบียด3แดนกลางที่ลงตัวอย่างกราฟแม็กและดอมได้ยากแต่เชื่อว่าเวลาของเขาจะมาถึงแน่ๆถึงเวลานั้นก็ต้องแสดงให้เห็นด้วยว่าเขาเองก็มีดีที่จะเป็นตัวจริงได้เช่นกัน The Athletic ฟุตบอลรายงานว่าหลังจบการแข่งขันในเกมที่บอร์นมัธพ่ายแพ้กับลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาดีนฮุยเซ่นเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งวัย 19 ปีรีบตรงดิ่งเข้าไปหาเฟอร์กิล ฟาน ไดค์เพื่อทำการขอแลกเสื้อชุดแข่งในทันทีแน่นอนว่าปราการหลังกัปตันทีมวัย 33 ปีของหงส์แดงนั้นก็คือไอดอลในการเล่นฟุตบอลของฮุยเซ่นอีกด้วยที่น่าสนใจก็คือฮุยเซ่นนั้นเกิดที่อัมสเตอร์ดัมนอร์ทฮอลแลนด์ครอบครัวของเขาย้ายไปที่มาเบยาแคว้นอันดาลูเซียประเทศสเปนเมื่อเขาอายุได้ 5 ขวบและเขาได้รับสัญชาติสเปนในเดือนกุมภาพันธ์ 2024 โดยเจ้าตัวสามารถที่พูดได้มากถึง 4 ภาษานั่นก็คือดัตช์สเปนอิตาลีและอังกฤษนอกจากนี้ฮุยเซ่นยังเคยเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในระดับเยาวชนนานาชาติหลายระดับโดยเคยเล่นให้กับทีมชาติรุ่นอายุต่ำกว่า 16 ปีรุ่นอายุต่ำกว่า 17 ปีและรุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปี ในเดือนพฤษภาคมปี 2022 ฮุยเซ่นถูกเรียกตัวติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์รุ่นอายุต่ำกว่า 17 ปีที่เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปรุ่นอายุต่ำกว่า 17 ปีของยูฟ่าที่อิสราเอล จากนั้นเมื่อวันที่ 15 มีนาคมปี 2024 ฮุยเซ่นถูกเรียกตัวโดยทีมชาติสเปนรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีเพื่อลงเล่นแมตช์รอบคัดเลือกกลุ่ม B ของการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีประจำปี 2025 กับทีมชาติเบลเยียมรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี นับว่าเป็นหนึ่งในเซนแบ็กที่กำลังได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกในเวลานี้และแน่นอนว่าลิเวอร์พูลเองก็ให้ความสนใจในตัวของเขาเช่นเดียวกัน เชื่อว่าหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ฮุยเซ่นน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจแน่ๆนี่คือของดีจากยูเวนตุสอีกคนหนึ่งเลยที่บอร์นมัธได้มาในราคาแสนถูก 15+3 ล้านยูโรเท่านั้น Rising Baller รายงานว่าย้อนกลับไปเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูล U18 เอาชนะเชลซี U18 ไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 แบบสุดมันโดยเกมนี้เชลซีออกนำไปถึง 2-0 ในนาทีที่ 83 แต่หงน้อยก็สามารถพลิกกลับมาได้ในการยิงประตูคืนถึง 3 ประตูในช่วงท้ายเกมและคว้าชัยชนะไปได้ในที่สุดซึ่งเกมนี้ประตูจากเทโนนี่ในนาทีที่ 84 จากนั้นริโอเอ็นกูโมฮาก็มายิงประตูตีเสมอในนาทีที่ 87 และนาทีที่ 90 อัลวินไอมันก็มายิงประตูชัยได้ในที่สุดเกมนี้ริโอเอ็นกูโมฮาปีกมากพรสวรรค์วัย 16 ปีทำประตูแรกในสีเสื้อของลิเวอร์พูล U18 ได้สำเร็จจากนั้นเขาก็ไปช่วยจ่ายบอลให้ทีมทำประตูชัยได้อีกด้วยแน่นอนว่าเชลซี U18 คืออดีตทีมของเอ็นกูโมฮาและเกมนี้ค่อนข้างมีความหมายต่อเขาอย่างมาก แต่ภาพโดยรวมแล้วเขาพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่ายกระดับได้เลย หลังจากที่เขาได้รับโอกาสให้ขึ้นมาทำการฝึกซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ และหล่นไปเป็นเต็ง 6 ที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ หลังจากทราบผลจับสลากเจองานหนักต้องดวลเรอัลมาดริดในรอบเพลย์ออฟ เบ็ต365 ของประเทศอังกฤษปรับราคาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้หล่นไปเป็นเต็ง 6 ที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ หลังจากทราบผลจับสลากเจองานหนักต้องดวลเรอัลมาดริดในรอบเพลย์ออฟ อัตราต่อรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 ลิเวอร์พูล 4-1 2 บาร์เซโลนา 6-1 2 รวบอาร์เซนอล 6-1 4 บาเยิร์น 8-1 4 รวบเรอัลมาดริด 8-1 6 แมนซิตี้ 10-1 7 เปแอสเช 14-1 7 ร่วมอินเตอร์มิลาน 14-1 9 แอตเลติโกมาดริด 16-1 10 เลเวอร์เซน 25-1 มีโอกาสแค่ไหน ร้านภูเมืองพุทธิหันราคาลิเวอร์พูลคว้า4แชมป์และโบรกของประเทศอังกฤษปรับราคาลิเวอร์พูลจะคว้าทั้ง4แชมป์ในฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก FA คัพและคาราบาวคัพลงมาเหลือแค่50-1 แล้ว ก่อนเปิดฤดูกาลมีอัตราต่อรองคว้า4แชมป์อยู่ที่ 1,500-1 ก่อนลดลงมาอย่างต่อเนื่องหลังยังอยู่ในเส้นทางคว้าแชมป์ทุกรายการ โดยเดือนธันวาคมปีที่แล้วราคาอยู่ที่ 200-1 อัตราต่อรองคว้าแชมป์รายการต่างๆของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีก 1-4 แชมเปี้ยนลีก 5-1 พรีเมียร์ลีกคาราบาวคัพ 11-8 พรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีก 9-2 พรีเมียร์ลีก FA คัพ 9-2 คาราบาวคัพแชมเปี้ยนลีก 8-1 FA คัพคาราบาวคัพ 8-1 พรีเมียร์ลีก FA คัพคาราบาวคัพ 10-1 FA คัพแชมเปี้ยนลีก 20-1 พรีเมียร์ลีก FA คัพแชมเปี้ยนลีก 25-1 FA คัพคาราบาวคัพแชมเปี้ยนลีก 40-1 พรีเมียร์ลีก FA คัพคาราบาวคัพแชมเปี้ยนลีก 50-1 เดแคลน ไรซ์กองกลางห้องเครื่องอาร์เซนอลกล่าวว่าพวกเขามุ่งมั่นพร้อมที่จะไล่ล่าหงส์แดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในการแย่งชิงแชมป์ลีกสูงสุดฤดูกาลนี้ไรซ์ทำ2แอสซิสต์ในเกมล่าสุดที่เปิดเอมิเรตสเตเดียมถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 5-1 โดยชัยชนะดังกล่าวถือเป็นการส่งสัญญาณให้กับทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ได้รับรู้ว่าพวกเขายังคงไม่ยอมแพ้ในการลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลมีแต้มนำหน้าอาร์เซนอลอันดับ 2 อยู่ 6 แต้ม โดยที่ยังมีเกมในมืออีก 1 นัด และพวกเขาก็ไม่มีท่าทีว่าจะพลาดในการไล่ล่าแชมป์ลีกสมัยที่ 20 เลยแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตามไรซ์กล่าวว่าหนทางในการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ยังคงอีกยาวไกล ลิเวอร์พูลยังนำอยู่หลายแต้มโดยเฉพาะเมื่อพวกเขายังมีเกมอยู่ในมือ และด้วยการที่พวกเขาชนะได้เมื่อวานนี้ คุณคงรู้ดีว่าต้องชนะให้ก่อนลงสนามไรซ์กล่าวกับสกายสปอร์ต มันน่าผิดหวังมากในเกมที่พบกับแอสตันวิลล่าทั้งที่เรานำอยู่ 2-0 แต่กลับทำแต้มหลุดมือ เพราะเราอาจจะขึ้นไปอยู่อันดับเหนือกว่าลิเวอร์พูลได้ แต่เราจะไปให้ถึงจุดนั้นและเราจะพยายามต่อไป เราต้องการให้ทีมอื่นช่วยด้วย แต่เรารู้ว่าเป้าหมายคืออะไร และนั่นคือการไล่ล่าพวกเขาและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เราต้องมองโลกในแง่ดีทีมจะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการเอาชนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่า 5-1 แต่หงส์แดงลิเวอร์พูลก็ยังได้เปรียบกว่าและคงจะต้องมีความผิดพลาดครั้งใหญ่เกิดขึ้นเท่านั้นหงส์แดงถึงจะพลาดแชมป์ เราได้แต่มีความหวังเอาไว้วันนี้เป็นผลการแข่งขันที่ดีลิเวอร์พูลก็คงมองว่าชัยชนะ 5-1 มันเป็นอะไรที่สุดยอดแต่ลิเวอร์พูลนำอยู่เยอะและเป็นฝ่ายที่กำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้ผู้เล่นก็มีประสบการณ์มากขึ้นในปีนี้ด้วยรวมถึงยังมีผู้เล่นดาวรุ่งที่สามารถเข้ามาเติมเต็มทีมได้ มันจะต้องเกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่เท่านั้นที่จะทำให้ลิเวอร์พูลไม่สามารถคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้